ขอสโคปลงมาอีกสักเล็กน้อยนะคะมาดูในบ้านเรากันเองบ้างปัจจัยขับเคลื่อนที่เราเห็นในช่วงที่เหลือของปีนะคะจะมีปัจจัยขับเคลื่อนอะไรที่เข้ามาหนุนนำให้เศรษฐกิจแล้วก็ให้หุ้นไทยนั้นสามารถเติบโตไปได้และแน่นอนความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมีอะไรที่เราต้องระมัดระวังบ้างแล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนจะเป็นแนวทางยังไงกันบ้างเมื่อตอนปลายปีที่แล้วนะคะเห็นดัชนีหุ้นไทย 1,280 เคลื่อนไหวอยู่แถวๆนี้เผลอแป๊บเดียวนะผ่านไป 6-7 เดือนนี้ทุกวันนี้ 1,400 กว่า 1,450 กว่าจุดแล้วขึ้นมาเร็วมากอัพไซด์จำกัดแค่ไหนนี่คือการขึ้นแบบมีเสถียรภาพจริงๆหรือว่า ไม่ใช่ของจริงเป็นของปลอมนะคะมุมมองของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่าน ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ ตอบคำถามเรื่องขึ้นจริงนะฮะหรือขึ้นปลอมนะครับ ตอบง่ายๆสั้นๆว่าไม่จริง แล้วก็ไม่ปลอม
ไม่จริงและไม่ปลอม
ใช่ มัน ดูเหมือนขัดกัน แต่ว่าจริงๆแล้ว เหมือนไปทำประชามติในอังกฤษมันตอบ yes or no ไม่ได้ เพราะปัญหามันซับซ้อน เวลาตอบ yes or no แล้วมันจะมี complication เยอะแยะอย่างเมืองอังกฤษ ส่วนหนึ่งของที่บอกไม่ปลอม คือจริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามีเงินทุนไหลเข้า นะครับในประเทศ emerging market จริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้เข้าเฉพาะประเทศไทยนะฮะเข้าเกือบทุกประเทศ นะครับเห็นได้ว่า emerging market เนี่ยนะครับก็คือตลาดเกิดใหม่รวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ย ขึ้นดีกว่า ประเทศที่พัฒนาแล้วหรือตลาดที่เราเรียกว่า developed market อันนี้คือข้อเท็จจริง นั่นก็คือไม่ปลอม นะสาเหตุก็มีหลายประเด็นนะครับ ทั้งประเด็นในเรื่องของราคา ของหุ้นที่ถูกกว่านะครับ พันธบัตรรัฐบาลผลตอบแทนที่มันโอ้ลดต่ำลงจนกระทั่งมันไม่น่าสนใจที่จะลงทุนเลย นะฮะหลาย ๆ ประเทศเนี่ยผลตอบแทนติดลบ ไม่รู้จะเอาเงินเราไป แล้วก็ยังไม่แค่ให้ดอกเบี้ยเรานะฮะยังเก็บดอกเบี้ยเราอีก ดังนั้นแถบนี้ยังมีผลตอบแทนที่เป็นบวก เงินก็ไหลเข้า ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เงินดอลลาร์หลังจาก ที่มี Brexit เนี่ย การคาดการณ์การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ ก็ถูกขยับเลื่อนออกไป ก็คือสหรัฐจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยละค่าดอลลาร์ก็อ่อนลง เงินบาทเป็นไงฮะ ตอนนี้ก็กลับมาแข็งที่ 35 บาท ต่อ1 US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นก็คือของไม่ปลอม ของไม่จริงก็คืออะไรฮะของไม่จริงก็คือมันมีเงินที่เทรดไหลเข้าไหลออกเนี่ย มาจากเทคนิค คือมันเป็นเงินที่ทำ option กับ hedging เนี่ยตอนที่เขาเกิดก่อนที่จะเกิด Brexit พอเกิด Brexit ปุ๊บหุ้นลงปุ๊บเนี่ยเขาจะ unwind นะครับมีการ short และมีการกลับมาซื้อคืน เพราะนั้นมันเหมือนกับ V shape เด้งขึ้นไป มันก็เป็น tactical rebound หรือ technical rebound ที่เราเห็น ฉะนั้นนั้นส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เพราะว่า ก่อน Brexit กับหลัง Brexit เนี่ยมันแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยหุ้นกลับมาที่เดิมเนี่ย fundamental จริงๆเนี่ยหรือพื้นฐานจริงมันแย่ลงหรือดีขึ้น อันนี้เราตอบเองได้ว่า อังกฤษเวลา Brexit เนี่ยมันควรจะผลกระทบด้านลบมากกว่าด้านบวกนะครับ ประเด็นที่ 2 ก็คือ ที่เราดูในแง่ของภาพรวมนะฮะของตลาดที่ขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าดูตลาดหลักทรัพย์ดูเซ็ตขึ้นจาก 1,200 มาเป็น 1,450 เนี่ยดูเหมือนตลาดขึ้นจริง แต่ถ้าแบ่งออกนะฮะว่าตลาดขึ้นมาเนี่ยนะครับประมาณ 150 จุดเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เนี่ย ขึ้นเพราะราคาน้ำมัน ไม่ได้ขึ้นเพราะเศรษฐกิจดีขึ้น sector นะฮะที่ขึ้นเยอะสุดนะฮะหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ขึ้นเยอะสุด คือกลุ่มพลังงาน ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกลุ่มพลังงานอย่างปตทปตทสผเนี่ยนะครับขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ 25% นะครับตลาดขึ้น 10%กว่าๆที่เหลือเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ฮะที่ไม่ใช่พลังงาน นะ ขึ้น 7-8% เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าที่ตลาดขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นเพราะราคาน้ำมันที่ขยับขึ้นนะครับไม่ได้ขึ้นจาก เศรษฐกิจฟื้นหุ้นทั้งทุกตัวมี400กว่าตัวขึ้นเหมือนกันหมดนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่บอกว่าไม่จริงอีกส่วนหนึ่งก็คือ การขึ้นเนี่ยของราคาหุ้นเนี่ยนะครับหรือราคาหุ้นเนี่ยที่จะขึ้นหรือจะลงเนี่ย ปัจจัยหลักๆมันมาจากผลกำไรของหุ้นที่เราซื้อก็คือผล กำไรต่อหุ้นของบริษัทที่เราซื้อหุ้นถูกไหมฮะ กลับมาดูในแง่ของผลกำไรต่อหุ้นเนี่ย นะครับ กราฟนี้จะแสดงให้เห็นว่าถ้ากราฟเนี่ยมันเกิน1นะฮะเห็นได้ว่ากราฟมันมีเส้นขึ้นลง เส้นขึ้นลงถ้ามันเกิน1เนี่ยแสดงว่านักวิเคราะห์ทั้งตลาดเนี่ย ปรับการคาดการณ์ว่าเจริญเติบโตดีขึ้นคือปรับขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเกิน1นะครับ ถ้าท่านดูเนี่ยตั้งแต่ปี2014 15 16เนี่ย นักวิเคราะห์ปรับการคาดการณ์กำไรเติบโตเป็นไงครับ ลงอย่างเดียว ทุกวันนี้ยังลงอยู่เลยครับ กำไรยังไม่ดีขึ้น แล้วก็ถ้าไปเบรกกำไรนะฮะว่าสมมุติว่าไปดู ในจอถามโบรกเกอร์ดูก็รู้ว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยกำไรบริษัทจดทะเบียนทั้งตลาดโตเท่าไหร่ นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยก็จะคาดว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนทั้งตลาดเนี่ย ปีนี้นะฮะจะโต 34% เยอะใช่ไหมครับ ใน 34% เนี่ย 80% เนี่ยมาจากราคาน้ำมัน ก็คือหุ้นกลุ่มที่ขึ้นเยอะสุดนะครับที่เป็นกำไรเจริญเติบโตเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นหุ้นที่อยู่ใน กลุ่มพลังงาน หักหุ้นพลังงานไป 34% เหลือเท่าไหร่ครับ แต่ถึงหักหุ้นพลังงานไปเนี่ย10 กว่าตัวเนี่ย ที่เหลือที่เป็นหุ้นทั้งตลาด300 กว่าตัวเนี่ยค่าเฉลี่ยการเจริญเติบโตกำไร นะครับของปีนี้เนี่ย เหลือ 7% จาก 34 เหลือ 7 ปีหน้าเป็นเท่าไหร่ฮะปีหน้าก็ยังเป็น 7% งั้นผมจะเรียนว่า ขึ้นที่ไม่ปลอมและขึ้นที่ไม่จริงเนี่ยมันก็มีเหตุผลลักษณะอย่างนั้น ถ้ากำไรของบริษัทจดทะเบียนไม่ดีขึ้นเนี่ยราคาหุ้นไปได้ไม่ค่อยไกลแล้วครับมันก็จะสวิงทีนี้ถามว่าทำไมราคาหุ้นขึ้นนะเหตุผลเดียวตอบง่ายๆก็คือเป็นเพราะธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเข้ามาไล่ซื้อแย่งซื้อ นะครับ สินทรัพย์ในตลาดการเงิน นะครับที่เรารู้ดีว่าอย่างไม่ว่าจะเป็น ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาธนาคารกลางญี่ปุ่นธนาคารกลางยุโรปเนี่ย วันนี้เขาพิมพ์เงินเขามีโรงพิมพ์นะฮะเขาพิมพ์เงิน นะเขามีหน้าที่พิมพ์อยู่แล้วปกติพิมพ์มาเพื่อให้เราใช้จ่ายเพียงพอสภาพคล่อง นะครับและให้แบงก์ไปปล่อยกู้ขยาย ผลกระทบในแง่เศรษฐกิจวันนี้เขาพิมพ์เงินเขาไม่ได้ให้ไปแบงก์นะฮะเขาไปพิมพ์เงินเพื่อซื้อพันธบัตรออกจากแบงก์และอัดเงินเข้าไปในระบบ เข้ามาแย่งซื้อไป นะฮะพันธบัตรของรัฐบาลบางประเทศเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ประชาชนถือหรือสถาบันการเงินเอกชนถือนะ ธนาคารกลางถือเอง มันก็จะเหลือเงินคือเขามาแย่งซื้อเราเนี่ยสินค้ามันก็ขึ้นสินทรัพย์ขึ้นตั้งแต่ พันธบัตรก็คือบอนด์ที่เราเรียกกัน นะฮะ equity หรือหุ้นที่เราเรียกกันนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้น สาเหตุหลักๆที่หุ้นขึ้นเนี่ยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือเรื่องของนโยบายการเงิน โดยพื้นฐานเมื่อกี้ฟังดร.สุวุฒิแล้วนะครับ ในแง่การเจริญเติบโตเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไม่ดีขึ้น นะครับอันนั้นแต่ว่านั้นก็ต้องยอมรับว่าสภาพที่ทำให้ ราคาสินทรัพย์ ทางด้านการเงินเนี่ยปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ PE สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ valuation สูงขึ้นเรื่อยๆทั้งนั้นกำไรไม่โตเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าธนาคารกลางเนี่ยเขาดันเพื่อทำให้ราคาสินทรัพย์สูงขึ้นแต่นี่เขามีความเชื่อว่าราคาสินทรัพย์ดีขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจจะดีนะฮะ ถูกไหมฮะนั่นคือความเชื่อ เขาเรียกว่า positive wealth effect ก็พยายามจะดันให้คนรวยขึ้นเพราะว่าหุ้นขึ้นคนรวยขึ้น ก็ต้องจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเศรษฐกิจต้องฟื้นใช่ไหมครับ ทำมาตั้งแต่ปี 2008 นะฮะ 7-8 ปีแล้วยังไม่ฟื้น กลับกลายเป็นตรงกันข้าม คือนโยบายพิมพ์เงินกับนโยบาย ลดอัตราดอกเบี้ยจนติดลบเนี่ยกลับกลายให้ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งเดือดร้อน เพราะว่าประชาชนที่ต้องพึ่งอัตราดอกเบี้ย ประชาชนที่อยู่ pension fund หรือต้อง รับเงินบำนาญเนี่ยผลตอบแทนจากเงินบำนาญก็น้อยลงเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยลดลง นะครับจึงเกิด Brexit ไงฮะ ที่เราจะเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่า คนแก่เนี่ยโหวตให้ออก เขาเรียกว่า anti globalization
ใช่
นะครับ
ค่ะนั่นแล้วธีมการลงทุนนะในภาวะที่เหลือของปีแบบนี้นะคะในภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยติดลบแบบนี้นะคะรวมถึงภาพที่เราใช้คำว่า new normal ส่วนใหญ่เราจะใช้คำนั้นนะคะแต่ว่าเราจะมีแนวทางหรือว่ามีมุมมองต่อสถานการณ์แบบนี้ยังไงบ้าง
ก่อนตอบคำถามเนี่ยนะครับต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพราะว่า เราก็ มีความ เข้าใจว่าลูกค้าเนี่ยนะครับหวังพึ่งผลตอบแทนจากการลงทุน นะครับแล้วก็หวังพึ่งคำแนะนำของเรานะครับ แต่ต้องเรียนตามตรงว่าคำแนะนำของนักวิเคราะห์ นะครับรวมทั้งความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมาหรือช่วง เร็วๆนี้นะครับ มีความคลาดเคลื่อนสูงมาก นะครับ พูดง่ายๆเหมือนกับจะเชื่อไม่ค่อยได้ บอกว่าไม่มี Brexit ก็จะมี <laughs> นะครับบอกหลัง Brexit แล้วหุ้นจะลงเละมันลงแล้วมันขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีก
ขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ
นะครับ นี่นะก่อนผมจะตอบนี่ต้องสิ่งนี้ก่อน สาเหตุที่ทำไมถึงมีความคลาดเคลื่อนสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยธนาคารกลางเนี่ยนะครับที่เป็นผู้ว่าธนาคารกลางเนี่ย เขาฉีกตำราทางเศรษฐศาสตร์ออกหมด นะฮะเราทราบใช่ไหมครับว่าอัตราดอกเบี้ยศูนย์เราก็ไม่เคยเห็นวันนี้ก็ได้เห็นวันก่อนเห็น TMB ประกาศดอกเบี้ยศูนย์ทีเดียวเท่านั้นแหละครับโอ้โหเดือดร้อนกันทั้ง
โอ้ ตกใจใช่ค่ะ
ประเทศทั้งปลัดกระทรวงออกมาบอกเฮ้ยไม่ได้ <laughs> ต้องกลับไปที่เดิมนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้น วันนี้ พื้นฐานของการวิเคราะห์ การให้คำแนะนำเนี่ย นะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเนื่องจากว่าสมมติฐานที่เราไม่เคยเห็นทั้งอัตราดอกเบี้ยเป็นศูนย์ อัตราดอกเบี้ยติดลบ รัฐ ธนาคารกลางพิมพ์เงินออกมาแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดนี้ นะครับมันไม่เคยเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดการณ์การคาดเดาเนี่ยจึงมีความคลาดเคลื่อนสูงเราต้องระมัดระวังอ่ะแต่นี้มาตอบคำถามว่า แล้วแนวโน้มจะทำยังไงในแง่ของ strategy ในการลงทุน ผมจะเรียนจะเป็น อาจจะเป็น ลักษณะที่เป็นทางทฤษฎีนิดหนึ่งนะฮะ ประการแรกก็ต้องบอกว่าอย่าลงทุนตาม strategy ตามกลยุทธ์ เอ๊ะจะขัดเรากำลังจะบอกว่ากลยุทธ์การลงทุนแต่บอกว่าอย่าลงทุนตามกลยุทธ์ นะครับเพราะเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าความคลาดเคลื่อนสูง ท่านเองต้องวิเคราะห์พิจารณา
ค่ะ
ไปด้วย เราให้ข้อมูลประกอบ การตัดสินใจนะครับเราก็ต้องบอกด้วยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับอะไรก็ว่าไปนะฮะ อย่าลงทุนตามกลยุทธ์ นะฮะ คำแนะนำส่วนตัวที่ผมคิดว่าวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งคือต้องลงทุน โดย principle base คือลงทุนโดยหลักการ อย่าลงทุนตามกลยุทธ์อย่างเช่นนักวิเคราะห์นู่นคนนู้นคนนี้บอกให้ซื้อตัวนั้นตัวนี้อะไรพวกนี้เป็นต้นนะฮะ ทำได้ตามนั้นนะครับแต่อย่าทำเป็นลักษณะที่เป็นหลักนะครับที่ทำเป็นหลักคือต้องลงทุนตามหลักการหลักการผมมีแค่4อันเท่านั้นเอง อันที่1ต้องกระจาย อย่ากระจุก อย่าซื้อหุ้นตัวเดียว นะครับเดี๋ยวโดน 4G ขึ้นมาก็จะ เดือดร้อนอีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะอย่ากระจุกนะให้กระจายความเสี่ยงไม่ได้จะกระจายเฉพาะที่ผมดูอยู่คือผมดูหุ้นไทย กระจายไปหุ้นต่างประเทศนะฮะกระจายไปกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ตอนต้นปีเราจำได้เราพบกันนะครับผมบอกว่าอย่าซื้อหุ้นแพง นะฮะวันนี้หุ้น PE สูงก็ไม่ขึ้นเลยนะครับลงด้วยซ้ำการที่2ให้เราซื้อคือให้ซื้อกองทุนอสังหาริมทรัพย์ วันนี้เป็น best performing หรือเป็นหุ้นเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สูงเป็นอันดับต้นๆของสินทรัพย์หลายประเภท นะครับฉะนั้นอันที่1คือกระจายอย่ากระจุก นะครับอันที่2ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ดูความเสี่ยงนะฮะพยายามจะ รู้ถ้าเรา คือถ้าเรายัง หนุ่มยังสาวอาจจะเสี่ยงได้ ก็ต้องไปดูว่า profile risk ยังไงแต่ถ้าเกิด เรามีเงินที่ต้องรักษาไว้เนี่ยก็ต้อง จำกัดความเสี่ยงไว้ในระดับหนึ่งดูความเสี่ยงเป็นหลักนะครับ อันที่3นะฮะที่ต้องดูก็คืออย่าซื้อของแพง นะครับอย่าซื้อของแพงก็คือประเภทที่ PE สูงมากๆหรือว่าหุ้นที่เขาไล่กันจนสูงมากๆผมจะบอกว่า strategy วันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ซื้อบริษัทให้ซื้อธุรกิจซื้อหุ้นให้ซื้อธุรกิจธุรกิจอะไรที่มัน ดูมีความมั่นคงนะฮะ ดูมีความอะไรมีความน่าเชื่อถือนะฮะสามารถก่อให้เกิดกำไรได้ประเภทขาดทุนอย่าซื้อนะครับ ป <laughs> รากฏประกอบการขาดทุนหุ้นขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยผมว่ามันมีอะไรผิดปกติเทรดกัน PE 200 เท่าเนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ 4เรื่องที่ผมบอกว่าอย่าเป็น strategy base ที่ผมบอกเนี่ย อันหนึ่งที่ยังใช้ได้ในแง่ strategy คือ ตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2013 เนี่ย นะฮะ กลยุทธ์ก็คือต้องใช้คำว่าอันนี้มองย้อนหลังมันง่ายนะมองย้อนหลังนี่ยังไงก็ถูก
ใครๆก็ถูก
เพราะว่ารู้งี้นะฮะรู้งี้แต่ผมจะบอกว่ามันเปลี่ยนยังไง <laughs> นะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ย ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อตั้งแต่ 2009 จนถึงปี 2013 เนี่ยหุ้นยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ นะครับอินเด็กซ์เพิ่มจาก 600 จุดเนี่ยขึ้นเป็น 1,600 จุด ยิ่งขึ้นยิ่งซื้อยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ ภาษาทางเทคนิคเขาเรียกว่า momentum play คือซื้อขึ้นซื้อขึ้นซื้อ growth ขึ้นเยอะไปเรื่อย ตั้งแต่ 2014 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้ายิ่งขึ้นยิ่งซื้อเนี่ยขาดทุน นะครับกลับกลายเป็นว่า ขึ้นแล้วต้องขาย อย่าไปเสียดาย ลงแล้วต้องซื้อ นะภาษาทาง เทคนิคก็ sell into strength เคยได้ยินใช่ไหมฮะ 1,450 วันนี้ต้อง sell ต้อง sell ลงไป 1,250 ต้องอะไรฮะ ต้อง buy buy in, buy into the dips เพราะอะไรรู้ไหมฮะตั้งแต่
บ่าย
2014 จนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับ ตลาดเป็นไงครับ 1,600 1,200 1,500 1,200เห็นภาพไหมครับ
ใช่
มันจะซิกแซกเพราะอะไรฮะ
ค่ะ
เพราะกำไรมันไม่ไปไหน กำไรที่ปี 2011 12 13ทำไมกำไรมันดีขึ้นถูกไหมฮะ เพราะรัฐบาลลดภาษีให้ ลดภาษี corporate income tax จาก 30% เหลือ 20%กำไรมันโต พอกำไรลดภาษีแล้วเหลือ 20%เท่าเดิมเนี่ยกำไรมันก็จะนิ่งนะครับนั้น กลยุทธ์ที่ผมเรียนก็คือย้ำว่าให้เป็น principle base หรือเป็นหลักการแทนที่จะเป็น strategy ถ้าจะเป็น strategy เนี่ยให้เน้นโดยภาพรวมว่า ซื้อ ตอนลง นะครับ ถ้าขึ้นอย่างเนี้ยไม่ซื้อนะครับ ถ้าขึ้นอย่างเนี้ยต้องขาย นะครับ
หลักการนะคะกระจายความเสี่ยงแล้วก็ไม่กระจุกตัวให้ดูความเสี่ยงอย่าซื้อของแพงแล้วที่สำคัญคือซื้อบริษัทซื้อหุ้นเนี่ยให้ดูในตัวธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตนะคะนำมาสู่คำถามต่อไปเลยนะคะว่ามันควรจะเป็นธุรกิจไหนหรืออุตสาหกรรมไหนที่อยู่ในช่วงของการเติบโตคือเราไม่อยากไปซื้อในยามที่กิจการโตไปจนเต็มที่หรือว่าอิ่มตัวแล้วเราอยากมองกิจการหรือศักยภาพของธุรกิจที่มีโอกาสในการเติบโตในมุมมองของคุณธีรพงษ์อะค่ะ
คือ เนื่องจากภาพรวมเนี่ย การเจริญเติบโตของตลาดมีข้อจำกัด เศรษฐกิจมีข้อจำกัด เศรษฐกิจโลกก็มีข้อจำกัดนะโตได้ค่อนลำบาก ธนาคารกลางทำได้มากกว่านี้ไหม คือลดดอกเบี้ยลงมาเลยศูนย์ลงมาติดลบแล้วทำได้มากกว่านี้ไหม นะครับ คนก็จะพูดกันถึงว่า helicopter money helicopter money หมายถึงอะไรฮะ อันนี้ฉีกตำราแล้วนะครับ ฉีกตำราเศรษฐศาสตร์ลดดอกเบี้ยติดลบแล้วเนี่ย helicopter money เนี่ยใน ภาษา คนทั่วไปก็คือให้ธนาคารกลางเนี่ยพิมพ์เงินแล้วโปรยลงมาแล้วใช้บินเฮลิคอปเตอร์แล้วโปรยเงินให้ประชาชนเลย จริงๆแล้วมันอันนั้นคือใน layman term แต่จริงๆแล้วทั้งนี้ก็คือการ ให้ธนาคารกลางเนี่ยพิมพ์เงินแล้วให้รัฐบาลใช้จ่ายแบบไม่มีข้อจำกัด คือเต็มที่ถ้าจะเป็นอย่างนั้น เงินก็จะเหลือทั้งประเทศ เงินเฟ้อก็จะเยอะแยะไปหมดฉะนั้น ไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าเนี่ยผม เดาไม่ถูกนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถ้าดูในแง่ของ หุ้นที่เราดูว่า น่าจะมีผลตอบแทนได้โอเค เราก็จะกลับไปดูเรื่องกำไร ในตารางเราจะเห็นได้ว่าหุ้นที่เราทำกำไรสูง เทียบกับการคาดการณ์ตลาดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3-4 sector นะครับ อันที่ 1 ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับพวก commodity คือพวกที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ เราทำกำไรสูงกว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยอยู่ประมาณ 16% หลักๆก็คือน้ำมันนะครับ เราเชื่อว่าน้ำมันในครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นขาขึ้น นะครับ Petrochemical ซึ่งเป็น derivative หรือเป็น อุตสาหกรรมต่อเนื่องจากน้ำมันนะครับเราทำสูงกว่าตลาด 10% นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโรงแรมนะครับ 4% นะครับ contractor 7% ที่เหลือเนี่ยนะครับเราจะเป็นการเลือกหุ้นละ กลุ่มที่เราสนใจที่เราเลือกหุ้นก็คือกลุ่มอาหาร คือ food กลุ่มที่2คือกลุ่มค้าปลีกแต่เราเน้นเลือกว่าค้าปลีกเนี่ยเราเลือกที่เป็น ค้าปลีกแบบ convenience store นะฮะไม่ค้าปลีกแบบสินค้าคงทน นะคือพวกมอลอะไรพวกนี้เราไม่ชอบแล้วเชื่อว่าไอ้ convenience store เนี่ยยังไงคนก็ยังบริโภคเหมือนเดิมแล้วก็ เวลามีเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันจะบวกอยู่ในราคา นะฮะจำได้ไหมฮะว่าตอน CP 7-Eleven เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นเนี่ยง่ายนิดเดียวเลยคือเขาขึ้นราคาบุหรี่ แค่นั้นเลยฮะภาษีขึ้นปุ๊บก็ขึ้นราคาบุหรี่ปุ๊บยอดขายขึ้นเลยแต่เขาบวกกำไรเข้าไปด้วยนะฮะเพราะนั้นไม่ได้ขึ้นเฉพาะกำไรเพราะฉะนั้นดูในแง่ภาพรวมเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เรามองนะครับ
ค่ะจริงๆวันนี้เห็นหลากหลายอุตสาหกรรมเลยนะคะที่มีศักยภาพในการเติบโตที่คุณธีรพงศ์ก็ฉายภาพไปอย่างพลังงานกับปิโตรเคม ยังคงมีโอกาสในการลงทุนสำหรับช่วงที่เหลือของปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำมันที่มองว่าผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนี่คือกำลังปรับตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องอันนั้นคือโภคภัณฑ์นะคะโรงแรมสายการบินก็ยังเป็นปัจจัยขับเคลื่อนคือยังเป็นธุรกิจที่มองแล้วมีศักยภาพในการเติบโตอยู่
ครับ ของกลุ่ม โรงแรมเนี่ยเราก็เลือกมิ้นท์อย่างเป็นต้นนะครับ แต่หนึ่งต้องดูนิดนึงเพราะว่าในแง่ของภาพรวมเนี่ยวันนี้เนี่ย ท่องเที่ยวไทยเนี่ย หลักๆเลยคือนักท่องเที่ยว จากประเทศจีน นะครับแต่ถ้าไปดูตัวเลขประเทศจีนเนี่ยคนประเทศจีนที่ไหลออกมาเนี่ยคือมาท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า outbound tourism เนี่ยจากประเทศจีนเนี่ย ยังโตอยู่นะครับแต่เริ่มไม่โตแล้วในบางประเทศ เริ่มไม่โตแล้วนะครับประเทศที่ไม่โตแล้วเนี่ยตัวเลขล่าสุดเนี่ยฮ่องกง นะครับนักท่องเที่ยวติดลบ นะครับมาเก๊าติดลบมาลดีฟติดลบอีกประเทศผมจำไม่ได้แต่หลักๆเนี่ยพอจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งอย่างในฮ่องกงเนี่ย มันขึ้นมาตลอด 7-8 ปี นักท่องเที่ยวที่ไปฮ่องกงต่อปีวันนี้ประมาณ40ล้าน เหมือนมันพีคมันสุดมันขึ้นไม่ได้แล้ววันนี้มันเริ่มลง มาเก๊าเนี่ยประมาณ20ล้าน นะครับก็เริ่มพีคและเริ่มลง พูดได้ลำบากว่าไทยเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่ผมบอกว่าตัวเลขไทยวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยประมาณ7ล้านกว่า นะครับ ก็ไปดูว่าเลเวลที่เรารับได้หรือจุดที่เรารับได้เนี่ยมันสักเท่าไหร่ถึงตอนนั้นปุ๊บเนี่ย growth มันจะชะลอลงเหมือนกับที่เกิดขึ้นในตลาดฮ่องกงหรือในตลาดมาเก๊าอย่างไรก็ตามเนี่ยยังเชื่อว่ามันเป็นอุตสาหกรรมที่ยังค่อนข้างดีอยู่เพราะว่านั้น เรามีความสามารถในการแข่งขันดีในเรื่อง tourism อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ถามแต่ขอตอบเนื่องจากเป็น bank analyst ด้วยนะครับก็คือกลุ่มธนาคาร ซึ่งเพิ่งจะมีโบรกเกอร์บางโบรกเกอร์เนี่ยอัปเกรดหุ้นธนาคารนะครับผมว่าเป็นโชคดีของเรานะครับถ้าใครมีหุ้นธนาคารอยู่วันนี้เนี่ย ที่อาจจะซื้อตอนสูงๆนะครับซื้อตอนสูงๆเมื่อตอนต้นปีเนี่ยก็เป็นจังหวะที่จะได้ทยอยขาย ธนาคารเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่คนชอบซื้อเพราะว่าหุ้นมันจะขึ้นตลอด นี่มันขึ้นตลอดเพราะมันเป็น ธุรกิจที่กำเนิด income ตลอดเวลาคือกำเนิดรายได้ตลอดเวลา นะปล่อยกู้เนี่ยคุณไม่ทำอะไรเนี่ยมันออกดอกออกผลคือเขาเก็บดอกคุณตลอดเวลาคุณไม่ทำอะไรเขาก็เก็บดอกคุณเพราะฉะนั้น คนก็จะชอบหุ้นธนาคารแต่ผมจะเรียนว่าหุ้นธนาคารในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกิจการ มีผลกระทบเยอะมากนะครับ ถ้าดูหุ้นกลุ่มธนาคารทั่วโลกเนี่ยวันนี้ แย่นะครับ ผลประกอบการแย่หุ้นแย่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้ม ผลประกอบการธุรกิจธนาคารโดยเฉพาะธนาคารไทยเนี่ย ปีนี้อาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะลงเนี่ยปีหน้าจะลงเยอะ นะครับปีหน้าจะลงเยอะและนี้เนี่ยไม่มีคนคาดเพราะฉะนั้นถ้าหุ้นขึ้นมาก็เป็นจังหวะทยอยขาย นะครับ
ใช่
อ๋ออีกอันหนึ่งที่คนบอกว่าหุ้นไทยถูกเนี่ย วันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ สมัยก่อนเราบอกหุ้นไทยเทรดอย่างแบงก์กรุงเทพ หรือว่าธนาคารกรุงไทยเทรดอยู่ประมาณ 0.7 0.8 เท่า book บอกถูกแล้ว นะครับคุณรู้ไหมว่าทั้งโลกวันนี้หุ้นธนาคารเนี่ย นับนิ้วได้ว่าประเทศไหนเทรดเกิน1เท่า book นะครับ อย่างประเทศนึงอย่างแบงก์ใหญ่ที่สุดในยุโรปแบงก์หนึ่งเคยใหญ่ไม่ใช่ใหญ่เคยใหญ่ที่สุดในยุโรปเนี่ยวันนี้เทรดแค่0.2 เท่า book นะครับแบงก์เทพจุดเทรด0.8 ไซส์ของ asset เขาเนี่ยใหญ่กว่าแบงก์เทพเนี่ย ประมาณ8เท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นจังหวะเราที่เรา คล้ายๆกับทยอยลดน้ำหนักในการลงทุนหุ้นกลุ่มธนาคารได้นะครับ
ใช่เพราะว่าเห็นไตรมาส2ก็ให้ผลตอบแทนที่น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับไตรมาส2อย่างเดียวไม่ได้ดู year to date เนี่ยกลุ่มของกลุ่ม การเงินก็คือกลุ่มของธนาคารต่างๆ กลุ่มอสังหากลุ่มของอาหารเนี่ยน่าสนใจอสังหานี่ตอนต้นปีก็เคยฉายภาพไว้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นproperty fund ต่างๆนะคะรวมถึงผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วให้เสถียรภาพในยามที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำแบบนี้นะคะภาพเรายังคงเป็นอย่างนั้นไหมคะมี top pick ที่เป็นหุ้นด้วยไหมคะสำหรับอสังหาริมทรัพย์
จริงๆเราก็ยังชอบนะครับ กองทุนที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อยู่แต่เราก็ลดน้ำหนักลงล่าสุด
ค่ะ
เพราะว่าหุ้นมันขึ้นไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น TLGF นะครับ DIF นะครับสมุย Property Fund พวกนี้ขึ้น 20-30% นะครับเพราะนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่าในแง่ของภาพรวมเนี่ย นะครับมันก็ค่อนข้างจะเต็มราคาในบางกลุ่มก็ค่อยๆทยอยลดได้นะครับแต่ว่าถ้าใครยังชอบที่จะมีผลตอบแทนเป็น yield ก็อาจจะโฮนะครับอยู่ได้ นะครับส่วนหุ้นกลุ่ม property เนี่ย quarter 2เนี่ยดีขึ้นมากนะฮะสาเหตุหลักๆก็จะมาจาก2อันนะครับอันที่1ก็คือเรื่องของ การคาดการณ์ว่าสินค้าหรือว่าไอ้คอนโดหรือบ้านต่างจังหวัดที่ property ไปสร้างไว้เนี่ยมันขายไม่ออก ทราบใช่ไหมครับเชียงใหม่ขอนแก่นอะไรพวกนี้เขาคาดว่าสามารถจะทยอยขายได้แล้วนะครับเพราะว่า ปัจจัยเรื่องแห้งปัจจัยเรื่องแห้ง ภัยแล้งนะครับปัจจัยในเรื่องของราคาสินค้าเกษตรเริ่มขยับดีขึ้น นะฮะราคายางก็ขยับดีขึ้นข้าวยังขึ้นแต่ยังขึ้นไม่มากอันนี้ก็เป็นอันที่1อันที่2นี่เขาคาดว่าการขยายตัวของไอ้ รถไฟฟ้านะครับของทั้งกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะช่วยทำให้ demand ของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยดีขึ้นอันนั้นเป็น2ปัจจัยที่ทำให้ หุ้นอสังหาดีขึ้นเราไม่ได้ recommend หุ้นเล็กๆนะฮะเราอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราเลือกอยู่ตัวเดียวคือเรื่องหุ้น Land House
Land and House
ขึ้นช้านะครับแต่ค่อนข้างจะมั่นคงกว่านะครับ
นั่นเป็นรายตัวแล้วก็เป็น Stock Top Pick นะคะที่คุณธีรพงษ์ฉายภาพให้เห็นแต่ว่าคำถามสุดท้ายเลยนะคะสำหรับภาพใหญ่ของ Set Index นะคะจริงๆ 1,280 ตั้งแต่ปลายปีมาจนถึงวันนี้ 1,450 แต่ถ้ามาดูเทรนด์ในแต่ละไตรมาสจะเห็นว่าไตรมาส1เนี่ย sideways และซึมไตรมาส2จะออกไปในเชิงของการเป็น sideway up ด้วยซ้ำนะคะที่ระดับ 1,450 นี้เรามองว่า potential growth หรือว่า upside เนี่ยยังมีอยู่ขนาดไหนในสำหรับที่เหลือของปีนี้นะคะคือ trend หรือว่า movement ของ index จะเป็นยังไงในไตรมาส 3 4
กลับไปที่เมื่อกี้ผมพูดนะฮะว่าความคลาดเคลื่อนนะฮะก่อนจะบอกว่าผมคิดยังไงนะครับ ผมมองว่าความมีความเสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆในไตรมาสที่3ที่4ความเสี่ยงสูงขึ้นที่ตลาดจะ make correction คือตลาดจะลง ความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ยหลักๆเนี่ยความคิดผมก็คือ ปัจจัยถ้าดูชาร์ตอันนี้จะเห็นได้ว่า เส้นที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยกำไรเนี่ยมันลดลง แต่ที่เป็นราคาหุ้นใน index เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นคือเส้นสีแดง มัน gap มันสูงมาก นะครับแต่เหตุหลักๆก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่า ธนาคารกลางหลาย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 ที่นะฮะในโลกเนี่ยเขาอัดเงินเข้าไปทำให้สินค้ามันกระเด้งขึ้น นั้นความเชื่อผมเนี่ยคิดว่า ความมีประสิทธิภาพ แล้วก็ความมีประสิทธิผลของนโยบายการเงินเนี่ยจะค่อยๆลดลง จะค่อยๆลดลงวันนี้จะเห็นแล้วนะฮะ พิมพ์เงินก็แล้ว ลดดอกเบี้ยเหลือศูนย์ก็แล้ว ลดดอกเบี้ยไปติดลบก็แล้ว เศรษฐกิจไม่ฟื้น ต้องทำเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆอันนี้ปกติไหมฮะ ไม่ปกติแล้ว แล้วก็ยังไม่ใช้วิธีเดิม นะครับ มีคนเคยพูดนักวิชาเคยพูดว่าทำแล้วยังผิดพลาด ไม่เปลี่ยนก็ยังทำเหมือนเดิม ผลมันก็จะเหมือนเดิม แต่ว่าที่ผมคิดว่ามีความเสี่ยงสูงขึ้น เพราะว่า ทำไปเรื่อยๆมันเกิน limit แล้วมันเริ่มมีผลที่เขาเรียกว่า counter productive หรือเป็นผลเสีย ผลเสียไปสะท้อนที่ไหนทราบไหมครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีผลเสียที่ Brexit นะครับ เพราะว่าคนที่ retire แล้วเนี่ยเดือดร้อนเขาเรียก financial repression คนเดือดร้อนคนที่สองเนี่ยเวลาคุณใช้ดอกเบี้ยนโยบายติดลบ เหมือนคุณเนี่ย เก็บภาษีธนาคารโดยตรง เพราะธนาคารเนี่ย เขา ต้องเอาเงินไปฝากเงินสำรองส่วนเกินไปฝากที่ธนาคารกลาง ปกติก็จะดอกเบี้ยนิดหน่อย ตอนนี้ดอกไปฝากดอกเบี้ยเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ต้องจ่าย ดอกเบี้ยให้กับธนาคารกลางนะครับ เหมือนกับเก็บภาษีไม่ได้เก็บ on กำไรนะ เก็บ on รายได้ จะเห็นว่าหุ้นธนาคารทั่วโลกเป็นไงครับ ลงหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่ทำเยอะขึ้น แล้วหุ้นธนาคารตอนนี้ลามไปถึงหุ้น insurance คือไม่ใช่แบบทุกอย่างทำได้ไม่มี limit อัดกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้มันมี limit แล้วมันเริ่มมีผลเสีย ผมคิดว่าไอ้ผลเสียพวกนี้จะสะท้อนเยอะขึ้น และผลเสียอันที่ 2 ก็คือผลเสียเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน วันนี้เห็นค่าเงินเยนใช่ไหมฮะแข็งขึ้น ค่าเงินหยวนอ่อนลงนะครับ เพราะนั้นมันจะผันผวนเยอะขึ้น ผมเชื่อว่าไตรมาส2ความเสี่ยงพวกนี้เยอะขึ้นจนกระทั่งทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมี correction เพราะนั้นเนี่ยในมุมมองเราเนี่ยก็ต้องให้ระมัดระวัง นะครับ แล้วก็ทำอย่างผมเรียนนะครับ ก็คืออย่า กระจุกให้กระจายนะฮะดูความเสี่ยงนะครับ ดูธุรกิจนะครับเป็นหลักนะครับ
นั่นก็เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนที่แนะนำนะคะสำหรับหุ้นไทยเอง เราไม่ได้อยู่ในยุคของ Momentum Play มันผ่านไปแล้วนะคะนี่คือขึ้นขายลงซื้อ แต่ว่าก็เป็น selective คือเลือกในรายอุตสาหกรรมที่ให้ศักยภาพในการเติบโต วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ คุณธีรพงศ์ขอเสียงปรบมือค่ะ ให้คุณธีรพงศ์วชิรพงศ์ค่ะสำหรับการฉายภาพกลยุทธ์ในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ